สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านวันนี้ผมจะมาติววิทยาข้อหนึ่งโดยสังเขปนะครับ วิทยาภาคหนึ่งภาคสองนะครับจะอยู่ในมาตราหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ซึ่งออกข้อสอบได้ถึงห้าข้อด้วยกัน เช่นข้อหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการริเริ่มดำเนินคดีพูดในแง่บวก จุดแรกท่านต้องดูก่อนนะครับว่า คดีที่ข้อสอบถามมันเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว หรือที่ไม่ใช่คดีความผิดต่อส่วนตัว หรือเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา เพราะเทรลมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนที่สองนะครับก็คือเรื่องในแง่เนกาทีฟในแง่ลบเรื่องการระงับคดี จะอยู่ในมาตราสามสิบเก้า ซึ่งเสนอเป็นข้อสอบแทบทุกปีเช่นกัน เรื่องที่สามนะครับก็คือการดำเนินคดีโดยรัฐ เรื่องการสอบสวนหรือ inquiry เสนอเป็นข้อสอบออกทุกครั้งออกทุกปี บางปีออกถึงสองข้อเช่นสมัยที่แล้ว การดำเนินคดีโดยรัฐแบ่งออกเป็นสามช่วง period ด้วยกัน ช่วงแรกก็คือก่อน เป็นเรื่องว่าจะเข้าสู่ท้องที่ไหน นะฮะตามเป็นมาตราสิบแปด สิบเก้า หรือยี่สิบ go to police station ให้ถูกต้องก่อนนะฮะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องขนาด ขนาดก็คือพอเข้าสน.ถูกแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับมันมี due process of law อยู่ นะครับซึ่งสำนวนจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับสำนวนการสอบสวนประเภทที่หนึ่งก็คือสำนวนสามัญ สำนวนสามัญมีบัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า สำนวนประเภทที่สองก็คือสำนวนวิสามัญ ก็คือมีศพ ตายโดยผิดธรรมชาติ จะต้องมีสำนวนการสอบสวนอีกฉบับหนึ่งนะฮะตามหนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วพอพนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จสิ้น ก็จะส่งเรื่องไปยังสำนักงานอัยการ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องการสั่งคดีของพนักงานอัยการ ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยังไม่พอยังมีส่วนที่สี่ ส่วนที่สี่จะไปอยู่ในมาตราห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าทวิ ซึ่งเป็นเรื่องการจับการค้น อยู่ในข้อสิทธิมนุษยชน Human Rights แล้วก็ข้อแปด อาจจะออกข้อสอบในส่วนโซนนี้ก็ได้เช่นมาตราแปดสิบสาม แปดสิบสี่การแจ้งสิทธิ์ หรือว่ามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งถึงทับสี่เป็นต้น เห็นไหมครับการลงทุนที่คุ้มค่าก็คืออ่านตัวบทมาตราหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วจัดเป็น format เป็นเรื่อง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  การอ่านสารบัญตัวบทก็จะช่วยได้ ให้เราสามารถมองจากมุมสูงลงมา อยากจะบอกว่าวิอาญา ล่าสุดเป็นวิชาที่คนผ่านน้อยที่สุดในบรรดาสี่ขา แต่ถ้าท่านมาฟังดีๆน่าจะผ่านอย่างแน่นอน ลำดับความยากง่ายของเนตอนนี้จะเป็นเช่นนี้ ทีนี้ข้อหนึ่ง มีอะไรบ้างที่สำคัญ ข้อหนึ่งจะมีอยู่ห้าเรื่องที่สำคัญ และเรื่องที่เสนอเป็นข้อสอบทุกปีก็คือคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา โซนตั้งแต่มาตราสี่สิบถึงห้าสิบเอ็ด ทีนี้ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายแล้ว สมมุติเวลาตอบข้อสอบนะไม่ใช่ injured person หรือผู้เสียหายแล้ว ก็ไม่ใช่บุคคลตามสองวงเล็บสี่ พอตัดต้นทางนะผู้มีอำนาจจัดการแทนก็ไม่มีอำนาจตามสี่ ห้าและหก จึงไม่เกิดอำนาจดำเนินการตามมาตราสาม และมีฎีกาตัดสินบางฎีกาด้วยบอกว่า ทั้งไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้รับมอบอำนาจมาหรือว่ามอบอำนาจให้ฟ้องหรือร้องทุกข์แต่ประการใด จึงไม่มีสิทธิ์ดำเนินคดีจึงไม่มีสิทธิ์ระงับคดี ทุกอย่างเฟลหมดใช้ไม่ได้ เห็นไหมถ้ามันไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มีอยู่ห้าจุดที่สำคัญด้วยกัน จุดที่หนึ่งนะครับก็คือความหมายของคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเซนว่าไงนะครับ ความหมายของเขาก็คือ ความรับผิดทางแพ่ง จำนะฮะความรับผิดทางแพ่งคือ ละเมิดสี่สองศูนย์เนี่ยทำโดยผิดกฎหมาย มีมูลฐานหรือมูลเหตุมาจากความรับผิดทางอาญาตรงนี้จะได้คะแนนประมาณ หนึ่งถึงสอง แต้ม intro ไปก่อนให้ถูกต้อง ส่วนที่สองนะครับดูว่าเขาถามหรือไม่นะครับว่าเสนอหรือฟ้องคดีที่ศาลใดตามมาตรา สี่สิบ นะถือคดีอาญาเป็นหลักนะถือคดีอาญาเป็นหลัก ส่วนแพ่งแม้จะเกิน สามแสนก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ ดูว่าเขาถามมาตรา สี่สิบสาม ไหมนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ทับหนึ่งหรือไม่นะครับมันมีหลักมาใหม่ว่า แม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยคือฉันจับไว้นะครับถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแล้วเนี่ย เซลล์หรือเส้นทางของทางอาญาไม่มีสิทธิ์เลยนะครับไม่มีสิทธิ์ร้องทุกข์ไม่มีสิทธิ์ฟ้องยี่สิบแปดไม่มีสิทธิ์ร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับอัยการตัดหมดเลยทางสายอาญา แต่ทางสายแพ่ง สามารถฟ้องคดีอาญาเองได้ตามมาตรา สี่สิบ สามารถใช้สิทธิ์ตาม สี่สิบสาม สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้ เพียงแต่ค่าเสียหายจะลดหลั่นลงมาเท่านั้นตาม สี่สี่สอง สองสองสาม วรรคหนึ่งประมวลแพ่ง เอาเป็นว่าแม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ก็สามารถใช้สิทธิ์ตามมาตรา สี่สาม สี่สี่ทับหนึ่ง ได้ แต่สิทธิ์ตาม สี่สาม สี่สี่ทับหนึ่ง มี deadline อยู่นะ สี่สาม จะต้องยื่นก่อนศาลชั้นต้นพิพากษา แต่ถ้า สี่สี่ทับหนึ่ง ยื่นก่อนสืบพยาน ถ้าว่าเกินกำหนด overdue ไปแล้ว ก็หมดสิทธิ์ แต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์ที่จะไปฟ้องคดีเองตามมาตรา สี่สิบห้า ไปฟ้องต่อศาลแพ่ง ซึ่งศาลแพ่งข้อเท็จจริงต้องถือตามที่ยุติในคดีอาญา ถ้าคดีอาญาถึงที่สุดว่าประมาท คดีแพ่งก็ต้องรับฟังว่าประมาทเป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ หรือรับกฎหมายปิดปาก ส่วนข้อกฎหมายก็เป็นไปตามความรับผิดของบุคคลในทางแพ่ง เช่นนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้าง ตัวการต้องร่วมรับผิดกับตัวแทน พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เป็นต้น นะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องอายุความ